ครับอันนี้คือหัวฉีดเปโซ ตระกูลเดียวกับพวกเบนซ์ BM นะครับพี่ก็เอาหาอะไรลองหน่อย มาดูต้นต่อไปฮะ ยังอุตส่าห์ฉีดครับทั้งที่ไหลกลับขนาดนี้นี่ออกรูหลังอย่างเดียวเลยนะฮะ ออกข้างหลังอย่างเดียวเลยพอดูอีกต้นหนึ่งครับโอ้โหไหลกลับร่วงจูดจูดแบบนี้ไม่ต้องเสิร์ฟนี่ครับรั่วออกตรงนี้เลยฮะจูดจูด ตอนนี้เราก็ถอดหัวฉีด Benz vito นะฮะ กำลังถอดออกมา ถอดออกมาแล้วฮะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบที่เราต้องล้างก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรใหม่เข้าไปนะฮะนี่ครับ ชิ้นนี้ อันนี้เราดูผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับกำลังขยาย หลายเท่ามากนี่ก็เป็นแผลของแผ่น orifice ดูตรงกลางนะครับมันเป็นอุกกาบาต ก็เป็นหัวฉีด Benz vito นะครับบอสระบบเปโซ อันนี้ก็กำลังประกอบฉีดเข้าไป ครับ ประมาณนี้ ค้างส่งอยู่นะครับพอดีเขาส่งมา12ต้น ซ่อมไปแล้ว6ต้นนะครับเหลือ6ต้นอะไรใหม่ก็จะมีเป็นเซ็ตชุดคิดมาแบบนี้ จับเปลี่ยนนะครับ ครับไหลกลับก็กลับมานิ่งแบบนี้นะฮะจากไหลกลับร่วงๆ ดูฉีดครับ เรียบร้อยฮะ